ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะศูนย์สอง ศูนย์สี่ เน้นศูนย์หก ศูนย์แปด เจาะหนึ่งสอง หนึ่งสี่ เน้นหนึ่งหก หนึ่งแปด ชุดสามตัว หกศูนย์หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ